เปะลงนี่ตั๊ว เพิ่นหั่นกิน พี่น้อง ครับ แม่ค้าเพิ่นเอาส่วนตับหย่อนให้เด้อ คักๆๆๆ สวัสดีครับ ทาทา channel พ่อๆ พี่น้อง เช่นเคยครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินเอาอีกแล้วพี่น้อง สายดิบ มา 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 ซอยจุ๊ ซอยจุ๊ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มากับบรรยากาศคือเก่า ตับหย่อนเด้อนี่ ตับหย่อนเด้อนี่ งามๆ เลย ไข่หลัง 30 กีบ คันแทนา เนื้อสดๆ มา รังสรรค์เนื้อมาจากร้าน ND Farm บ้านสังกอคือเก่าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับผม ลุยเลย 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 มื้อนี้บ่มีข้าวเด้อ มื้อนี้บ่กินข้าว <laughs> กินกับผักกับหญ้า ย่างอ่างหญ้านี่ล่ะ ม่วนจะปะโถ พี่น้อง คือฉุนจ้ะ มันแซ่บเลยป่ะ เข้าคอเลย แซ่บเลยครับพี่น้อง บักคอบักแข้งอยู่พี้เด้อ อันตัว เปะลงนี่ตั๊ว เพิ่นหั่นกิน พี่น้อง ครับ แม่ค้าเพิ่นเอาส่วนตับหย่อนให้เด้อ คักๆๆๆ พี่น้องเอ้ย ผมว่าซดเลยดีกว่า หวาน ดอกแคพี่น้อง ดอกแคอ่อน โอ้โห ตับงามครับ โอเค ติดแข้วคน 30 กีบ ใส่กับตับ จุ่มลงไปเลยพี่น้อง จุ่มลง ใส่กับแจ่วเพี้ย เพี้ยต้ม พออายุมากขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> มีฝ้ามาอีกแล้ว โป๊ะ เอาสูตรใหม่ดิ เอาสูตรใหม่ สูตรนี้ ปั๊บ กรอบได้ใจมาก ใส่เข้าไป พันเข้าไป แค่นั้น โอ้ สะใจอีหลีว่ะ <laughs> ตอนใหญ่แล้วเด้อ ยำยากเด้อ ใส่กับตับเข้าไปอีก ซี้นเข้าไปอีก ซดบาด หวานกรอบ ไข่หลัง กินแต่อันแซ่บๆ ฮะ เนาะ ไข่หลัง ไข่หลัง แซ่บ กรอบ แจ่วแบบสด ไข่หลัง ตับ ตับงาม ของดีมีหน่อย เยี่ยมเอิกเอิก เอ้า ลืม ข้าวบ่มี แสบท้องไป พอเอ้ย ผู้ใดละพาเฮ็ด แซ่บพี่น้อง ไปแล้ว